แล้ววันนี้เราจะมากินคาเฟ่บ้านโคกคาเฟ่บ้านโคก ชื่ออะไรนะอมขามคาเฟ่ บอกแล้ว เปิดจ้า พี่โฟเปิดยังไง ไม่เคยมา เลื่อนหรือว่าผักเขาว่าอย่างนี้ อ๋อ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยหอมกาแฟมากเลย ว้าว วันนี้เราจะพามาเที่ยวคาเฟ่ คาเฟ่ โคกโคกคาเฟ่บาคาเฟ่บ้านโคก นี่เรามาเลือกเมนูนะว่าเราจะกินเมนูอะไรเอ่ย ว่ายังไงคะ เลือกเมนูก่อนเลยนะ ว้าว กลมกลม จะมุมสูงนะคะ ดอกซากุระเหรอ โอ้นี่ไงเมนูตรงนี้ก็มีเรามัวแต่มองเมนูตรงนู้น ว้าว วันนี้เราสั่ง3แก้วนะคะ เอสเปรสโซ่1แก้ว โอ้ น้องหมี น้องหมีน่ารัก
วัน วันวันวัน วันเกาเหลา อ๋อ แม่ให้ดูด้วยดูหน่อย
แผนที่โลกนะ ว้าว หันหน้ามาหน่อย ทำไมนอนเหมือนลาบูบูแบบนั้นล่ะ ใหญ่กว่าคุณอีกไหนดูขอดูหน้าคุณหน่อย ลาบูบูขอดูหน้าคนหน่อย จ้าเอ
ขอดูหน่อยขอดู มานี่ มาดูป้า
ดูซิใครจะชนะกันดูซิใครจะชนะกันโอ้ยแม่กับลูกใครจะชนะ ใครจะชนะ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเอ้ยเอ้ยอู้ทำไมมันเป็นแบบนี้ เอ้า
อีไอ้มิกชนะเฉย เอาโต๊ะอี้มันนั่งได้กี่คน ขอนั่งหน่อยเอาโต๊ะอี้มาวางไว้ตรงนี้
เอาแกะกินได้เลยครับผม มาดูวิธีเด็กชายมิกกี้เขาจะกินสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ
อุ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ดูสิ
ทำไมมดตีมัน
สมูทตี้สตรอเบอรี่ ชิมก่อนเลยดูสิ อร่อยสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ
เอาออกได้ไหม
เออ จุ่มเข้าไปอีกเออ ได้เอาออกได้ลูก ไหนลองกินให้เราดูหน่อยสิ เอากินแบบนั้นด้วยเหรอ โอ้
มันเป็นไม่เห็นอร่อยเลยว่ะ ขอแลกกันได้ไหม แลกกัน อย่างกันลูกนี้มันเละแม่ เอา แลกกัน โอ้
โคกาแฟค่ะ หันหน้ามายิ้มหน่อยค่ะ
เราไม่ต้องไปKFC ละ เฮ้ยเราอยากไปกิน ครับเราอยากไปกินคาเฟ่อีกอ่ะ เอาแม่มดอีกไม่มีตังค์อ่ะ
บรรยากาศรอบนอก นั่งเลย นั่งเลย
เต็ม
Wow.